ให้ออกขวามาปิยะให้มามนตรีตั้งยิง2ลูกนี้สั้นไปครับเก็บ rebound ได้ให้ออกมาทางขวาครับขวาลากขึ้นมาเองแล้ว วางลูกนี้แหมจังหวะแปลกๆเหมือนจะ มี travelling หรือเบิ้ลบอลหรือเปล่าไม่ทราบนะครับโอ้ซ้ายสามไม่ตรงห่วงครับโอ้เจ้าตัวผิดหวังการยิงของตัวเองครับแม่แล้วยกหลบมาลูกนี้สวยครับเป็นต่อวางขวาลงไป ด้านหลังแต่ว่าจับไม่ติดครับน่าเสียดายโต้กลับมาเร็วด้านหน้าสิงหนออกมาทางซ้ายครับแล้วหลอกลูกนี้ยิงครับเป็นต่อ2คะแนน มนตรีสุขศรีอนุสรณ์นะครับหมายเลข11เป็นต่อ3คะแนนคืนโอ้มาเหมือนกันครับแม่แต่มาช้าไปหน่อยครับ โอ้ยจ่ายแรงไปนิดนึงครับย้อนหลังแล้วก็โต้กลับมาเร็วสุรศักดิ์ฝ่าบอลไปด้านหน้าแล้วขึ้นวางด้วยโดนบล็อกครับ เป็นบอลออกเท่านั้นครับไม่มีการฟาวล์นะครับบล็อกโดนบอลเต็มๆ บล็อกสวยครับ หมายเลข88เป็นต่อครับดูจากหลัง